ญาติมีที่ดินให้ทำมีทุนอยู่หนึ่งล้าน สมมติที่ดินแปลงนี้แบ่งได้สี่ล็อก แต่ว่าที่ดินยังไม่ได้ถมดินยังไม่ได้ขยายเขตน้ำเขตไฟนะอ่า พี่ท่านนี้ก็ถามว่าพอได้ไหมทุนหนึ่งล้านเนี่ยพอทำได้ไหมแล้วญาติเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกับว่าเก็บมัดจำอะไรนะอ่านะครับ ก็อยากจะบอกว่า หนึ่งล้านบาทเนี่ยนะครับทำได้ไหมทำได้ แต่ว่าถ้าใช้เงินตัวเองลงทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องทั้งหมดสี่หลังหรอกครับ แค่หลังแรกก็ไม่พอแล้ว เพราะว่าไหนจะต้องถมดินถางป่าขยายเขตน้ำเขตไฟทำถนนอีกนะครับล้านหนึ่งไม่พอ <laughs> คิดได้เลยไม่พอนะครับ แล้วจะทำยังไงนะครับ ก็มี สองสาม ตัวเลือกแล้วกันนะครับ ตัวเลือกแรกเนี่ยนะครับ เงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยก็เอาไว้พัฒนาที่ดินส่วนหนึ่งนะครับ เอาไว้ถมดินสักหน่อยหนึ่งนะครับอ่าถางป่า ขยายเขตน้ำเขตไฟนะครับ พอได้นะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็คือต้องหาลูกค้ามากู้สร้างให้ได้นะครับ เราพัฒนาไว้นะครับอ่าทำถนนขยายเขตน้ำเขตไฟไว้ แล้วก็หาลูกค้ามากู้สร้างให้ได้ แล้วเราก็ยังพอมีเงินเหลือที่จะ ก่อสร้างหมุนเงินในงานก่อสร้างก่อนได้ เพราะว่าธนาคารจะให้เงินเป็นงวดๆนะครับ อันเนี้ยคือวิธีแรกที่แนะนำนะครับ วิธีที่สองนะครับ คล้ายกันนะครับ ก็คือบ้านสั่งสร้างเหมือนเดิมแหละ แต่อาจจะเข้าโครงการ สามสิบห้าเจ็ดสิบ นะครับ แต่ว่าโครงการเนี้ยมันต้องเจ้าของที่ดินนะ ถึงจะสมัครได้ เราก็ต้องพึ่งเจ้าของที่ดินอีกนะครับ เจ้าของที่ดินต้องเป็นคนสมัคร เหมือนกับว่าเราเดินเกมอยู่ข้างหลังนะครับ แต่ว่าเจ้าของที่ดินออกหน้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ สามสิบห้าเจ็ดสิบ เนี่ยเหมือนเดิมเลยครับ ต้องพัฒนาโครงการก่อน ต้องทำถนนขยายเขตน้ำเขตไฟให้พร้อม ต้องเทคอนกรีตด้วยนะ ท่อระบายน้ำก็ต้องมีนะครับ ถ้าเป็นบ้านสั่งสร้างปกติอาจจะไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ก็เริ่มได้แหละ แต่ถ้าโครงการ สามสิบห้าเจ็ดสิบ เนี่ยต้องทำให้พร้อมนะครับ อ่า แล้วก็หาลูกค้ามากู้ทำบ้านสั่งสร้างให้ได้นะครับ โครงการ สามสิบห้าเจ็ดสิบ มันจะได้ค่าบ้านเยอะนะครับ เหมือนกับว่าค่าประเมินอะนะครับ มันเหมือนกับบ้านมือหนึ่งบ้านบ้านใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นบ้านสั่งสร้างปกติเนี่ยมันได้ราคาถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แนะนำอีกหนึ่งวิธีนะครับ คือสินเชื่อทำโครงการนะครับ วิธีนี้ก็ลองดูได้นะครับ ลองดูได้ ก็ถ้าเป็นวิธีนี้นะนะครับ คือเราต้องทำสินเชื่อทำโครงการแล้วนะครับ ต้องมีประสบการณ์ ต้องมีอะไร ถ้าใครไม่มีประสบการณ์เนี่ย ก็ต้องมีที่ปรึกษานะครับ ที่มีประสบการณ์เนี่ยเซ็นเป็นที่ปรึกษาให้นะครับ แล้วก็ยื่นกู้สินเชื่อทำโครงการนะ อย่างนี้ก็ได้ลองศึกษาละเอียดเพิ่มเติมดูก็ได้นะครับ ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขาย ผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับ ไลฟ์สดสอนทุกวันอาทิตย์ เวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม สอนแบบปูพื้นฐานให้นะ สอนเบื้องต้นให้ชี้แนวทางให้นะครับ อ่า กู้เงินธนาคารยังไง ไม่มีทุนทำยังไง นะครับอ่าโครงการ สามสิบห้า เจ็ดสิบ ยังไงอ่าเดี๋ยวผมชี้แนวทางให้ ถ้าคนมีทุนไม่มีทุน มีที่ดินไม่มีทุนทำยังไงเดี๋ยวชี้แนวทางให้ว่าควรไปทางไหนต่อเหมาะสมกับเราหรือเปล่า แล้วก็สามารถพูดคุยสอบถามกันได้เพราะเป็นการไลฟ์สดนะครับหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มทุกวันอาทิตย์นะ ใครสนใจเรียนเนี่ยทักไลน์แอดมาได้เลยครับ ชื่อ ไลน์ แอด ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า นะครับ แอดไลน์มาได้เลยเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับ